ในเอกสารหลายชิ้นของกัมพูชาก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับว่าบางชิ้นก็ที่เราเห็นเนี่ยนะครับขีดผ่ากลางเกาะกูดเลยบางชิ้นเนี่ยก็ขีดมาทางถึงฝั่งตะวันออกของเกาะกูดแล้วหยุดเส้นนั้นขาดลงแล้วมาขีดใหม่ทางทิศตะวันตกของเกาะกูดเลื่อยออกไปจนถึงกลางอ่าวไทยแล้วค่อยหักลงข้างล่างไปจนกระทั่งถึงชนชายแดนกัมพูชาเวียดนามนะครับบางเส้นเราก็เห็นว่าขีดเป็นรูปตัวยูเว้าอ้อมเกาะกูดเข้าไป ไทยก็คิดว่ากัมพูชาเนี่ยขีดเส้นไม่ไม่ไม่ค่อยสอดคล้องกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้สัดส่วนกับชายฝั่งของตัวเอง ทะเลอาณาเขตเนี่ยก็เหมือน Google ถือเป็นอาณาเขตประเทศไทยนะครับทั้งใต้ดินบนพื้นน้ำและเหนืออากาศขึ้นไปอันนั้นเป็นอำนาจอธิปไตยของไทยเต็มที่ถ้าเกิดว่ามีอริราชศัตรูที่ไหนใครบุกเข้ามาถ้าไม่รับอนุญาตก็ต่อสู้ป้องกันได้เต็มที่อยากกันนั้นเลยทำเป็นพื้นที่ทับซ้อนคงจะซ้อนกันอยู่แบบนั้นคงจะวุ่นวายคือการใช้อำนาจมันอาจจะวุ่นวายเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นมันเป็นพื้นที่แดนชนแดนนะครับเรือกัมพูชาจะเข้ามาคนกัมพูชาจะเข้าไปไทยจะออกมาอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็อยากกันนั้นเลยก็แบ่งกันให้เสร็จเด็ดขาดเลยเพื่อบังคับใช้กฎหมายใช้อำนาจอธิปไตยของไทยได้
ความท้าทายครั้งใหญ่โลกยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิง มาพบกันในงาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ กับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศกว่า สิบห้า ท่าน พร้อมดินเนอร์และ Networking Session ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event
เกิดเป็นประเด็นใหญ่นะคะ เป็นที่วิพากษ์เป็นดราม่าในสังคมไทยว่าเราจะสูญเสียดินแดน เราจะสูญเสียเกาะกูดนะคะ อยากให้คุณสุภลักษณ์ เล่าให้พวกเราฟังนะคะ เรื่องนี้เริ่มต้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และก็ความเสี่ยงที่เราจะเสียเกาะกูดเนี่ยในยุคนี้พศนี้เนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็พูดให้สบายใจไว้ก่อนว่าไม่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเกาะกูดและโอกาสเสียเกาะกูดคงคงจะไม่มีนะครับ เอ่อต้องย้อนไปไกลหน่อย จริงๆเรื่องนี้มัน มัน เป็นประเด็นมาห้าสิบกว่าปีแล้วอย่างนี้นะครับ เอ่อปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ย ไทยกับกัมพูชาคุยกันครั้งแรกนะครับมีการเจรจาเรื่องเขตแดนอาณาเขตทางทะเลเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย แต่ครั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าก็ยังไม่มีไม่มีแนวทาง ชัดเจนนะครับว่าใครอ้างพื้นที่ตรงไหนอะไรอย่างไร การเจอกันของเจ้าหน้าที่ในเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่าแนะนำตัวแล้วก็แสดงจุดยืนว่าพื้นที่ของใครเขาควรจะอ้างสิทธิ์กันถึงไหนแบบไหนอะไรอย่างไร ก็นั่นก็ไปพอถึงปีสองพัน ห้าร้อยสิบห้า ความจริงย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลังหลังจากสองพันห้าร้อยสิบสามแล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวียดนามประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กัมพูชาก็ประกาศเขตทวีปเขตไหล่ทวีปของตัวเองนะครับและปี สองพันห้าร้อยสิบหก ไทยก็ประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเอง ประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจคือว่าไหล่ทวีปคืออะไร ไหล่ทวีปเนี่ยคือพื้นพื้นดินที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ไหล่ทวีปเนี่ยมีสิทธิ์ประเทศที่ที่ที่มีไหล่ทวีปประกาศเขตไหล่ทวีปเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์อะไรบ้างเช่นขุดค้นหาทรัพยากรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับที่อยู่ใต้น้ำนั่นบนบนพื้นดินที่อยู่ใต้น้ำนั้นนะเข้ามาใช้ประโยชน์ได้จะขุดเองทำเองหรือให้สัมปทานก็ได้หรือร่วมมือกับรัฐอื่นในการขุดค้นหาทรัพยากรนี้ก็ได้อีกเช่นกันเพราะฉะนั้น เอ่อเมื่อ กัมพูชาประกาศเสร็จแล้วไทยก็ประกาศนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่ประกาศเนี่ยมันอยู่ภายใต้อนุสัญญาเจนีวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หลักการ ในการประกาศเขตไหล่ทวีปตอนนั้นคืออะไรในกฎหมายในในอนุสัญญานั้นเขียนว่า ให้สามารถประกาศเขตไหล่ทวีปได้ในพื้นที่ซึ่งน้ำลึกไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าอ่าวไทยเนี่ยจุดที่ลึกที่สุดของมันเนี่ยแค่แปดสิบห้าเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปหาสองร้อยเมตรคงคงไม่มีมันก็เป็นไปไม่ได้นะมันก็มีหลักอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าหลัก equal distance principle หมายความว่า ประเทศที่อยู่ ชิดติดกันเนี่ยในในอ่าวเดียวกันหรือในพื้นที่ทะเลที่ติดกันเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะประกาศไหล่ทวีปของตัวเองออกมาจากเส้นฐานเส้นฐานคืออะไรครับเส้นฐานคือเส้นซึ่งกำหนดเอาไว้เป็นฐานสำหรับการประกาศเขตแดนทางทะเลนะครับเส้นฐานมักนิยมกำหนดกันในสองแบบนะครับแบบแรกเรียกว่าเส้นฐาน ปกตินะครับ normal baseline เนี่ยคือเส้นที่ก็เอาน้ำขึ้นน้ำลงกึ่งกลางตรงนั้นเรียกว่าเป็นเส้นฐาน ปกติแต่ว่าใช้แบบนั้นคงไม่ค่อย work เนื่องจากว่าคือแต่ละประเทศชายฝั่งมันว้าวๆแหว่งๆนะครับมันไม่มันไม่เป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเป็นเส้นตรงมันคงจะจะลำบากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกิดแนวคิดใหม่ว่าทำเส้นฐานตรงก็คือเลือกที่จะขีดเส้นฐานนั้นออกมา ปกติเราก็นิยมทำกันถ้าเราจะเคลมเอาเกาะไหนที่มันอยู่ใกล้ฝั่งหน่อยเนี่ยก็ก็พอดเลยพอดพื้นที่แล้วก็ลากเป็นเส้นตรง นะ จากเส้นฐานนั้นนะลากออกไปแล้วก็ฝั่งตรงกันข้าม ก็ลากออกมาจากเส้นฐานของตัวเองนะครับแล้วมาชนกันตรงไหนก็แบ่งครึ่งในเท่าเท่ากันโดยที่ต้องให้มันได้สัดส่วนกับชายฝั่งหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยชายฝั่งค่อนข้างจะยาวใช่ไหมครับโดยหลักการแล้วเราก็ควรจะได้ได้พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างเมื่อเปรียบเทียบกับกัมพูชาซึ่งชายฝั่งของเขากว้างกว่าถ้าคิดกันตามสัดส่วนก็น่าจะอยู่เท่าที่เคยเห็นตัวเลขอยู่ประมาณ สามต่อหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพอหลังจากที่กัมพูชาขีดแล้วฝ่ายไทยก็เห็นว่าเออมันอาจจะดูไม่ค่อยสอดคล้องกับ กับหลักการที่ว่านั้นสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามันมีพื้นที่ที่ที่ค่อนข้างกว้างมาก แล้วมันก็ที่สำคัญที่สุดที่ที่เป็นประเด็นอยู่พูดถึงวันนี้คือว่า มีเส้นหนึ่งเนี่ยขีดเข้ามาใกล้เกาะกูดนะครับในเอกสารหลายชิ้นของกัมพูชาก็ก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับว่าบางชิ้นก็ที่เราเห็นเนี่ยนะครับขีด ผ่ากลางเกาะกูดเลย บางชิ้นเนี่ยก็ขีดมาทางถึงฝั่งตะวันออกของเกาะกูดแล้วหยุดเส้นนั้นขาดลงแล้วมาขีดใหม่ ทางทิศตะวันตกของเกาะกูดเลื่อยออกไปจนถึงกลางอ่าวไทยแล้วค่อยหักลงข้างล่างไปจนกระทั่งถึงชนชายแดนกัมพูชาเวียดนามนะครับ และบางเส้นเราก็เห็นว่าขีดเป็นรูปตัวยูเว้าโค้ง อ้อมเกาะกูดเอาไปในแบบนั้นก็ ก็ตีความได้หลายแบบตีความว่ากัมพูชาคงไม่ประสงค์ที่จะอ้างสิทธิ์ใดๆเหนือเกาะกูดหรือว่ามันเป็นปัญหาเลยเว้นเอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็ก็ถือว่าเป็นความคลุมเครือนะครับเพราะฉะนั้นที่มาของเรื่องเนี่ยก็เกิดว่าพื้นที่ที่อ้างเนี่ยมันทับซ้อนกันฝ่ายไทยก็พยายามไป ไปเจรจานะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พอกัมพูชาประกาศก็เจรจาแต่ว่า สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในแง่ของประวัติศาสตร์นิดนึงก็คือว่าหลังจากที่ประกาศเส้น ไหล่ทวีปแล้วเนี่ยประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาตกอยู่ในภาวะสงครามนะครับคือรบกันนานมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เขมรแดง ยึดพนมเปญพนมเปญกลายเป็น ของเขมรแดงพออยู่ได้ สามสี่ ปีกองทัพเวียดนามยึดบุกยึดไล่เขมรแดงออกจากกรุงพนมเปญก็หลังจากนั้นก็รบกันเป็นสิบปีเลยนะครับเพราะฉะนั้น กว่ากัมพูชาจะสงบสงครามได้เนี่ยก็ตกราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีการเซ็นสัญญาสันติภาพกันก็ประเทศไทยก็มีส่วนร่วมสำคัญในการสร้างสันติภาพในกัมพูชานะครับถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจก็ก็เช่นนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้าสมัยพลเอกชาติชายนะก็ก็มีไอเดียนี้ขึ้นมา ก็จึงเอาอันเนี้ยไปคุยกับกัมพูชาว่าเอออยากกันนั้นเลยเราเราลองมาเมื่อเมื่อเธอ สงบแล้วเนี่ยเรามาคุยเรื่องพื้นที่ทางทะเลกันใหม่ ตอนนั้นอ่ะมันก็มีไอเดียว่าพื้นที่ทางทะเลเนี่ยเอ่อตอนนั้นประเทศไทยสามารถขุดแก๊สขึ้นมาใช้ได้เลยครับใครที่มีอายุหน่อยเนี่ยอาจจะจำได้ยุคช่วงช่วงชัชวาลคือราวๆปีทศวรรษปลายปลายพันเก้าร้อยประมาณพันเก้าร้อยแปดสิบนั่นแหละครับก็คือว่า ประเทศไทยพบพบแหล่งแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเป็นจำนวนมากนะครับและพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันก็ไปทับซ้อนกับเพื่อนบ้านอย่างเช่นกรณีไทยมาเลเซียมีพื้นที่อ้างสิทธิ์ในเหล่าทวีปทับซ้อนกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางไปมาเลเซียเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องเขตแดนว่ามันทับกันตรงนั้นก็ก็จัดการขุดแก๊สมาแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นข้อตกลงตกลงกันได้ตั้งแต่ราวๆปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าที่จะจะขุดแก๊สขึ้นมาใช้ได้ก็ปี สามสิบ กว่าๆแล้ว เพราะฉะนั้น พลเอกชาติชายกับทางฝั่งกัมพูชานี่ก็เรียกว่าเอออยากนั้นเลยเราก็ทำแบบมาเลเซียด้วยดีกว่า มันก็เลยเกิดแนวคิดอันเนี้ยว่าเราเนี่ยจะจะร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตรงนั้น เอาแก๊สขึ้นมาใช้แบ่งผลประโยชน์กันจะดีกว่า แต่ประเด็นก็อยู่ตรงนี้ครับคุณกีตาร์ เกิดปัญหาว่าพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเนี่ยก็เห็นว่าโอ้พื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยมันใหญ่โตมากนะคิดแล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร เมื่อเทียบกับของมาเลเซียเนี่ยมันมันแค่ประมาณ หกพัน กว่าเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยก็คิดว่ากัมพูชาเนี่ยขีดเส้นไม่ไม่ไม่ค่อยสอดคล้องกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยได้สัดส่วนกับกับชายฝั่งของตัวเองนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ จริงๆถ้าชายฝั่งกัมพูชาแคบกว่าพื้นที่ไหล่ทวีปของเขาก็น่าจะแคบกว่าเล็กกว่าไทยใช่ไหมครับ แต่ว่า ไทยก็พยายามนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด เนี่ยก็ไปพยายามคุยกับเจทางฝ่ายกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะเจรจาเส้น ไหล่ทวีปกันใหม่ ให้มันสอดคล้องกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศก็ยิงไทยก็เคยเสนอเสนอแผนผังนะครับ บีบเส้นพื้นที่ทับซ้อนนะให้เล็กลงเหลือสักประมาณถ้าถ้าดูด้วยสายตาน่าจะสักหกหรือ เจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรนะครับอาจจะอยู่ระยะนั้นไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไซส์ก็คงพอๆกับของไทยมาเลเซีย ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เออก็ก็อาจจะพอตกลงกันได้ แต่ว่ากัมพูชาในปีนั้นก็ไม่ตกลงก็บอกว่าโอ้ยจะแบ่งเส้นแบบเขตแดนกันขนาดนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาประกาศตามสนธิสัญญาอนุสัญญาเจนีวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหมือนกัน แล้วแต่ว่ามันจะคิดด้วยแบบไหนวิธีคิดเส้นฐานเขาจะเป็นอย่างไรการลาก equidistant ได้สัดส่วนหรือไม่อันนี้ก็ก็เถียงกันในทางเทคนิคในที่สุดก็ตกลงกันไม่ได้นะครับ ปีนั้นก็ก็หยุดไว้แค่นั้นจนกระทั่ง เอ่อก็มีความพยายามอีกในปี สี่สิบสาม ก็พยายามจะจะคุยกันอีก ก็มีไอเดียใหม่นะครับไอเดียใหม่ก็คือว่าถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นน่ะเราแบ่งมันเป็นพื้นที่เป็นเป็นสองโซนดีไหมนะครับโดยอาศัยเส้นลัติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือเป็นเกณฑ์ พื้นที่ซึ่งอยู่ด้านบนของเส้นลัติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือนั่นน่ะ ให้แบ่งกันให้เสร็จเด็ดขาดเลยตรงนั้นเพราะว่ามันใกล้ชายฝั่งนะครับมันเส้นนั้นมันจะมันจะไปทับทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องนะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องอธิบายสักเล็กหนึ่งนะเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเส้นแต่ละเส้นในในในคำในอนุสัญญาหรือกฎหมายทะเลหรือกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันมีความหมายและก็ผลในทางกฎหมายแตกต่างกัน ถ้าเป็น สิบสอง ไมล์ทะเลจากเส้นฐานนะครับ เช่นถ้ากรณีเกาะกูดก็อาจจะออกจากฝั่งเกาะกูดนั่นแหละว่าเส้นฐานเราอยู่ใกล้ๆเกาะกูดนะครับออกมา สิบสอง ไมล์ทะเลอันนั้นเรียกว่าทะเลอาณาเขตนะครับ เลยทะเลอาณาเขตเนี่ยก็เหมือนก็ถือเป็นอาณาเขตประเทศไทยนะครับทั้งใต้ดินบนพื้นน้ำและเหนืออากาศขึ้นไปอันนั้นเป็นอำนาจอธิปไตยของไทยเต็มที่ถ้าเกิดว่ามีอริราชศัตรูที่ไหนใครบุกเข้ามา ถ้าไม่รับอนุญาตก็ก็ต่อสู้ป้องกันได้เต็มที่นะครับ ส่วนพื้นที่อีก จำนวนหนึ่งก็คือห่างจาก ทะเลอาณาเขตออกมาอีกสิบสองไมล์ทะเลเรียกว่าเขตต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยจะมีสิทธิอธิปไตยคำมันต่างกันนิดนึงนะครับสิทธิอธิปไตยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเอ่อถ้ามีปัญหาเช่นของหนีภาษีเข้ามาในเขตนี้เจ้าหน้าที่ศุลกากรไปไปไล่จับได้นะครับเอ่อคนค้ามนุษย์เอาเข้ามาในเขตนี้เราไปไล่จับได้เป็นเป็นอนุญาตให้รัฐเนี่ยใช้ใช้สิทธิอธิปไตยในทางศุลกากรและก็ immigration ได้แต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่อาณาเขตประเทศไทยแล้วล่ะนะครับแล้วไกลออกไปในกฎหมายใหม่เนี่ยให้อีกถึงสองร้อยไมล์ทะเลเรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะบังเอิญเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยไปล้อกับพื้นที่ใต้น้ำก็คือ ก็คือเออไหล่ทวีปเหมือนกันมันอะไรที่อยู่ใต้น้ำก็ถือว่าทำมาหากินได้เพราะฉะนั้นมันก็เกิดสิทธิ์แบบเนี้ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเนื่องจากมันไอ้ความคลุมเครือของเส้นและการใช้อำนาจไม่เท่ากันแบบเนี้ย ก็เลยเกิดไอเดียว่าฝ่ายไทยบอกว่าอยากกันนั้นเลยทำเป็นพื้นที่ทับซ้อนคงจะซ้อนกันอยู่แบบนั้นคงจะวุ่นวาย เอ่อคือการใช้อำนาจมันอาจจะวุ่นวายเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นมันเป็นพื้นที่แดนชนแดนนะครับเอ่อว่าเรือกัมพูชาจะเข้ามาคนกัมพูชาจะเข้าไปไทยจะออกมาอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็อยากกันนั้นเลยก็แบ่งกันให้เสร็จเด็ดขาดเลยเพื่อความสบายใจและก็การใช้บังคับใช้กฎหมายใช้อำนาจอธิปไตยของไทยได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเจรจาแบ่งกันให้ให้เสร็จเด็ดขาดนะครับส่วนพื้นที่อีก จำนวนหนึ่งใหญ่พอสมควรประมาณที่เหลือก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรตรงนี้เนี่ย ให้เอามา จัดทำระบอบพัฒนาร่วมเพื่อนำทรัพยากรปิโตรเลียมขึ้นมาใช้ประโยชน์เมื่อตกลงกันได้อย่างนั้นเห็นพ้องต้องกันแล้วก็เลยทำขึ้นเป็น เอ็ม โอ ยู นะครับบันทึกความเข้าใจ ไม่ได้ตกลงอะไรครับบันทึกความเข้าใจว่าเราเข้าใจร่วมกันนะอันนี้โดยถ้อยคำมันแปลว่าอย่างนั้นความหมายของมันก็คือเราเข้าใจว่า
อืม ค่ะ
เอ็ม โอ ยู อันนี้บอกให้ทำอะไรบ้างนะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ยบังเอิญว่าไอเดียเนี่ยมาก่อนช่วงปลายๆสมัยรัฐบาลชวน สมัยรัฐบาลคุณทักษิณก็เอาไอเดียเนี่ยมาทำต่อนะครับทำเป็น เอ็ม โอ ยู ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความจริงเจ้าหน้าที่เขาคุยกันอยู่ประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ยลงนามกันในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นมันก็ ถ้าเราดูร่องรอยของมันก็คือคุณทักษิณไม่ได้เนรมิตมันขึ้นมาหรอกครับเจ้าหน้าที่เขาทำมาเป็นเป็นระยะระยะมีไอเดียที่จะทำจะแบ่งกันเรียบร้อยแล้วทีนี้เอ่อเพื่อความกระจ่างพูดตรงนี้อีกนิดนึง เรื่องไอ้ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยมันก่อให้เกิดสิทธิ์หรือไม่เกิดให้ก่อสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่ไม่ไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เอ็ม โอ ยู บอกให้ทำแค่ สองอย่างนะครับในในประเด็นสำคัญต่อนี้อย่างแรกเลยให้ตั้งคณะกรรมการร่วม ด้านเทคนิค เพื่อที่จะทำการเจรจากันในสองเรื่องสำคัญดังต่อไปนี้ เรื่องแรกให้เจรจาแบ่งพื้นที่ที่จะต้องแบ่งกันให้เสร็จเด็ดขาดก็คือพื้นที่ที่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรที่อยู่เหนือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนืออันนั้นน่ะคือต้องเจรจาแล้วก็แบ่งกันให้มันจบเพราะว่ามันมันคลุมเครือและมันทับซ้อน ในเขตอำนาจหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ให้เคลียร์ซะ อันที่สอง ก็คือให้จัดทำระบอบพัฒนาร่วมเพื่อนำทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินใต้น้ำเนี่ยก็คือปิโตรเลียมนะครับขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน แต่จะแบ่งร่วมกันแบบไหนอะไรอย่างไรเนี่ยไอเดียก็ก็บางคนก็ยังคิดว่าน่าจะทำแบบมาเลเซียก็คือแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลยแต่ว่าตอนหลังๆก็มาเกิดมีมีข้อมูลบางจำพวกของ ไทยก็อาจจะรู้ว่าคือเนื่องจากตรงนั้นน่ะถ้าพูดในทางเทคนิคคือมันเป็นส่วนหนึ่งของแอ่งปัตตานีแอ่งปัตตานีคือแอ่งที่เราขุดแก๊สและปิโตรเลียมและน้ำมันใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ บังเอิญว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยแหล่งปัตตานีมันมันยื่นเข้าไปประมาณหนึ่งในสามเพราะฉะนั้นก็คิดว่า เราก็อนุมานว่าใกล้ๆไทยเนี่ยมันน่าจะมีเยอะกว่า นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไทยขุดแก๊สแถวนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากกันนั้นเลยถ้ามันใกล้ฝั่งใครให้คนนั้นได้มากกว่าดีกว่าตรงกลางเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นสามริ้วนะครับเอ่ออันนี้จะเป็นแค่ไอเดียอยู่นะตรงกลางให้แบ่งกันห้าสิบ ห้าสิบ ตามที่ที่ว่ากันส่วนอยู่ตรงข้างริ้วสองข้าง เอ่อใกล้ใครให้คนนั้นเอาไปหกสิบ คนที่อยู่ไกลหน่อยเอาไปสี่สิบ อันนั้นเป็นข้อเสนอของฝ่ายไทยแต่กัมพูชาเขาก็คิดว่าเฮ้ยของเขาก็น่าจะมีเหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่าไม่เอาเอาถ้าใกล้ใครเนี่ยเอาเก้าสิบเลยที่เหลือไอเอาเอาสิบแล้วก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับก็พอดีว่าเอ่อเอ่อไม่ไม่สามารถตกลงกันได้ก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายในในประเทศไทยก็ก็รัฐบาลก็มีอันเป็นล้มไปแล้วหลังจากนั้นก็เกิดประเด็นกรณีปัญหาปราสาทพระวิหารเลยไทยกัมพูชาก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมานะครับด้วยปัญหานั้นเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องที่นั่นก็เลยค้างคาอยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไม่ยังไม่คืบหน้าไปไหนไอ้ที่ว่าว่ากันเนี่ยเป็นแค่ไอเดียยังตกลงอะไรกันไม่ได้ครับ